สวัสดีครับ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์สรพ 6 รายงานโดยนายแทนจอมกระโทก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ผลการปฏิบัติงานวันที่ 10-14 กรกฎาคม 2566 สรพ 6 รับคำร้องจำนวน 12 ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 23 คน เป็นเงิน 766,284 บาท ดำเนินการให้ลูกจ้างได้สิทธิตามกฎหมายจำนวน 1 ราย ลูกจ้าง 1 คน เป็นเงิน 12,158 บาท วันที่ 13 กรกฎาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายสมพงษ์ ค้อยแค้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ตรวจติดตามผลการดำเนินงาน และให้คำแนะนำในการปฏิบัติงาน ตามนโยบายกระทรวงแรงงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 รอบที่ 3 ที่เกี่ยวข้องกับภารกิจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และตรวจประเมินมาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนางการสุพัฒน์สุขสวัสดิ์ ผอ.สรพ 6 พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมรับฟัง ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานคร พื้นที่ 6 วันเดียวกัน เวลา 9 นาฬิกา นางการสุพัฒน์สุขสวัสดิ์ ผอ.สรพ 6 มอบหมายให้นางพรพันธ์เหมือนแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวพรรณรายปานเล็ก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นายอำลำยาหะแม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวสุภัสสรทองนุช พนักงานจ้างเหมาบริการและบันทึกข้อมูล เข้าร่วมสัมมนาวิชาการและชมนิทรรศการความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติครั้งที่ 35 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี สรพ 6 ได้สร้างการรับรู้จำนวน 2 เรื่อง 1. เรื่องสัญญาจ้างเป็นสัญญาที่เกิดจากการตกลงกัน ไม่มีแบบและปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา 2. เรื่องตกลงเป็นอย่างอื่น แม้ลูกจ้างยินยอมก็ไม่ได้ ผ่านช่องทาง Facebook สรพ 6 มีผู้ติดตาม 1,622 คน ผ่านช่องทาง LINE แอปพลิเคชันจำนวน 6 กลุ่ม สมาชิก 650 คน ผ่านช่องทางเว็บไซต์สรพ 6 มีผู้เข้าชมระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม 2566 จำนวน 3,282 ครั้ง นายแทนจอมกระโทก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการรายงาน ผู้ที่สนใจสามารถคลิกรับชมรับฟังข่าวสารได้ทางโทรศัพท์ LINE Facebook และ YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 6